โทรหาเราที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าห้าเก้า เก้าเจ็ดห้าเจ็ด แล้วนอนรอรับที่บ้านได้เลย เอเชียมินิไบค์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ฉลองเปิดสาขาที่ สี่ ชากระบอก ซอย เก้า กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จัดหนักจัดเต็มด้วยของแถมมากมาย เครื่องใช้ไฟฟ้า เงินสด และอีกมากมาย เปิดบริการแล้ว ลูกค้าอายุงานน้อย ติดแบ็คลิสต์อาชีพอิสระ ไม่มีสลิปเงินเดือน ออกได้ไม่จำกัดอาชีพ ยินดีให้คำปรึกษาด้วยทีมงานขายมืออาชีพ ยินดีให้บริการท่านถึงหน้าบ้าน เพียงโทรหาเราที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าห้าเก้า เก้าเจ็ดห้าเจ็ด แล้วนอนรอรับที่บ้านได้เลย